สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับเข้ามาสู่ อี พี สอง กันแล้วนะครับ ก็คือ อี พี นี้เราจะมาเรียนรู้การเคลื่อนที่ของ robot นะครับ ว่า robot นั้นจะเคลื่อนที่ยังไง มีโหมดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการเคลื่อนที่นั้นต้องใช้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะสอนการเคลื่อนที่โดยใช้ Space Mouse แล้วก็ Keypad นะครับ รูปแบบการเคลื่อนที่ก็จะเป็น Axes แล้วก็แบบ World นะครับ เราจะเคลื่อนที่ได้ยังไงครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในรูปแบบการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้ในส่วนของข้อความก่อนนะครับ ว่าข้อความการแจ้งเตือนนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี notification message นะครับหรือข้อความแจ้งเตือนนะครับ ข้อความแจ้งเตือนจะให้ข้อมูลสำหรับการควบคุมหุ่นยนต์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น acknowledgement หรือ message นะครับ ข้อความตอบรับ แสดงสถานะที่ต้องการยืนยันจากผู้ดำเนินการนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการโปรแกรมต่อไปนะครับ ข้อความตอบรับทำให้หุ่นยนต์หยุดทำงานหรือไม่ทำงานเสมอนะครับ ถ้ามีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ หุ่นยนต์นะครับ ถ้าเราทำทำการ teach ของหุ่นยนต์อยู่นะครับ หุ่นยนต์จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ จนกว่าเราจะมาอ่านข้อความนี้แล้วก็ตอบรับของข้อความของหุ่นยนต์ก่อนนะครับ ถึงจะเคลื่อนที่ได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น status message นะครับ หรือข้อความแสดงสถานะนะครับ ก็คือข้อความแสดงสถานะส่งสัญญาณสถานะตัวควบคุมปัจจุบันอยู่นะครับ อย่างเช่นเรากด emergency stop ปุ๊บนะครับ ข้อความ status นี้จะ pop up ขึ้นมานะครับ ว่าเรากด emergency stop อยู่นะอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ wait message นะครับ หรือข้อความรอคำสั่งนะครับ ก็คือข้อความรอแสดงถึงเหตุการณ์ที่ controller กำลังรอสถานะสัญญาณหรือเวลานะครับ หรือข้อความรอสามารถยกเลิกได้ด้วยปุ่มอ่า simulate button นะครับปุ่มข้อความนี้ก็คือรอหุ่นยนต์นั้นรอสัญญาณอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็น dialog message นะครับ หรือข้อความตอบโต้นะครับ เป็นข้อความตอบโต้โดยใช้สื่อสารโดยตรงกับผู้ใช้งานนะครับ หรือเพื่อขอข้อมูลจากผู้ใช้งานนะครับ หน้าต่างข้อความจะมีปุ่มต่างๆ ปรากฏขึ้นเพื่อเสนอยืนยันจากผู้ใช้งานตกลงหรือยกเลิกนะครับ บางทีเรากำลังอ่าน teaching robot อยู่นะครับ ก็มีหน้าต่างข้อความ pop up ขึ้นมาครับ ให้เราอ่านข้อความก่อนนะครับ ถึงจะกดตกลงหรือยืนยันเข้าไปนะครับ วิธีการจัดการกับข้อความนั้น เราจะจัดการยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องอ่านข้อความที่ปรากฏขึ้นและทำความเข้าใจก่อนทุกครั้งนะครับ จากนั้นอ่านข้อความอันเก่าก่อนนะครับ โดยเรียงจากข้างล่างนะครับขึ้นข้างบนนะครับ ข้อความอันใหม่นี้อาจจะเป็นเพียงการติดตามผลของข้อความอันเก่าที่แสดงขึ้นมานะครับ อีกอย่างนึงคืออย่าเพียงกดแต่ confirm all นะครับ หรือ confirm ทั้งหมดนะครับ เพื่อจัดการกับข้อความควรอ่านข้อความที่ปรากฏขึ้นมาทุกครั้งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะครับควรดูข้อความและแสดงข้อความทั้งหมดก่อน ด้วยการแตะหน้าต่างข้อความตรงนี้นะครับ หน้าต่างจะขยายรายการข้อความ หากต้องการดูรายละเอียดต่างๆ ให้คลิกที่เครื่องหมายคำถามนะครับ การแตะเพื่อขยายรายการข้อความนะครับ การจัดการข้อความคือยังไงนะครับ ก็คือทำการโอเคนะครับ ก็คือเลือกแต่ละข้อความได้กดด้วยโอเค หรือถ้าเราอ่านข้อความทั้งหมดเสร็จแล้ว หรือว่าเราไม่อยากกดทีละข้อความนะครับ ก็ให้กดที่ confirm all ได้เลยนะครับ การเปลี่ยนโหมดการใช้งานของ robot นะครับ โหมดการใช้งานของ robot นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ โหมดด้วยกัน ก็จะเป็นโหมด ที หนึ่ง ที สอง Automatic แล้วก็ Automatic External นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ โหมดนะ เรามารู้กันเลย ที หนึ่ง นะครับ โหมดที่ หนึ่ง คืออะไร ก็คือ Manual Reduce Velocity นะครับ ก็คือสำหรับการทดสอบเขียนโปรแกรมและการสอนนะครับ ความเร็วในโหมดโปรแกรมสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวินะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดใน Jog Mode สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวิเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที สอง ก็คือ Manual High Velocity นะครับ หรือสำหรับการทดสอบการทำงานนะครับ ควบคุมความเร็วในโหมดโปรแกรมนะครับ จะสอดคล้องกับความเร็วที่ตั้งโปรแกรมไว้นะครับ แล้วก็ Jog Mode นะครับ จะไม่สามารถใช้งานในโหมดนี้ได้นะครับ แล้วก็ เอ ยู ที หรือ Automatic นะครับ เป็นโหมดสำหรับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่มีระบบควบคุมอยู่นะครับ แล้วก็ความเร็วในโหมดโปรแกรมจะสอดคล้องกับความเร็วที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ แล้วก็ Jog Mode จะไม่สามารถใช้งานในโหมดนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโหมดของ เอ ที ยู อี เอ็กซ์ ที หรือ Automatic External นะครับสำหรับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่มีระบบควบคุมระดับสูง ก็คือใช้งานร่วมกับ พี แอล ซี ด้านนอกนะครับ แล้วก็ความเร็วในโหมดโปรแกรมสอดคล้องกับความเร็วที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ Jog Mode นะครับ จะไม่สามารถใช้งานในโหมดนี้ได้ ดังนั้น Jog Mode จะสามารถใช้งานในโหมดของ ที หนึ่ง ได้เท่านั้นนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนโหมดการทำงานนะครับ ด้านบนของ KUKA Smart Pad นะครับ จะมี Key Switch อยู่ Key Switch อุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่บน Smart Pad ผมเคยอธิบายไว้ใน อี พี ก่อนนะครับ ต่อมาครับเพื่อสำหรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะครับ เมื่อหมุนสวิตช์จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการเลือกโหมดการทำงานจะ pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เลือกโหมดการทำงานนะครับ ก็จะมีโหมด ที หนึ่ง ที สอง Automatic Automatic External นะครับ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหมุนสวิตช์กลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็สังเกตที่ status bar ด้านบนของ KUKA Smart Pad ในหน้าจอ เอช เอ็ม ไอ นะครับ ก็จะแสดงข้อความสถานะของโหมดนั้นอยู่นะครับ ตรงนี้ อ่ะคำแนะนำด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับการเคลื่อนที่เฉพาะแกนก่อนนะครับ ในโหมด Operating Mode นะครับ การทำงานแบบ manual ของหุ่นยนต์สามารถทำได้ในโหมด ที หนึ่ง เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะ jog จะ tread นะครับ ความเร็วสูงสุดในการเคลื่อนที่ในโหมด ที หนึ่ง คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวินะครับ ต่อมาในปุ่ม Enabling Switch นะครับ เพื่อให้สามารถขยับหุ่นยนต์ได้นะครับ ต้องเปิดสวิตช์ใช้งาน มีสวิตช์เปิดใช้งานอยู่ สาม ตำแหน่งนะครับ อยู่บน Smart Pad ของเรานะครับ ก็จะมีตำแหน่ง Not Pressed นะครับ แล้วก็ Center Position นะครับ แล้วก็ Panic Position นะครับทำไมถึงมี สาม สถานะนะครับ ผมเคยอธิบายไว้ อี พี ก่อนแล้วว่าทำไมถึงมี สาม สถานะ ก็คือคนเราถ้าคนเราตกใจนะครับ ก็มันไม่เหมือนกันครับ บางคนตกใจก็ปล่อยมือ บางคนตกใจแล้วก็กำมือกำแน่นนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว safety อีกตัวหนึ่งที่จะ safety ตัว robot กับตัวเรานะครับ ต่อมาคือการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับ ยังถูกจำกัดในการเคลื่อนที่เฉพาะแกนด้วยค่าบวกค่าลบสูงสุดของ limit switch ของซอฟต์แวร์นะครับเป็นการป้องกันตัวของหุ่นยนต์กับเราด้วยนะครับ ถ้าหากข้อความ perform metering เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าหุ่นยนต์เคลื่อนที่เกินขีดจำกัดนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ระบบหุ่นยนต์เสียหายได้นะครับ เวลาเราเคลื่อนที่หุ่นยนต์เราก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เรามาดูระบบพิกัดหรือระบบอ้างอิงของ robot นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว robot นะครับ ก็จะมี fix จุด origin ก็คืออยู่กึ่งกลางของ robot นั่นเองนะครับจุด origin นี้จะถูกอ้างอิงโดย World Coordination นะครับ ก็คือกดมือขวาของเราก็คือ x y z จุดพิกัดนะครับ ต่อมาก็แบบ World นะครับ ก็คล้ายๆกับตัว robot เองนะครับ แต่จุดพิกัดของ World นี้สามารถเปลี่ยนได้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นพิกัดแบบ tool นะครับ การติด tool ของ robot นั้น เราสามารถติดได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วก็จุดอ้างอิงของ tool ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าจะให้จุด origin ของ tool นั้นอยู่จุดตรงไหนนะครับ แล้วก็ใช้การ calibrate tool เอานะครับ แล้วถ้าหากเราติด tool แล้วเราเลือกการเคลื่อนที่แบบจุดอ้างอิงแบบ tool robot นั้นจะอ้างอิงโดยจุดหน้า flange ตรงนี้แทนนะครับ จุดอ้างอิงของ tool ตรงนี้แทน จะเป็นจุด origin ของ tool ตรงนี้แทนนะครับ ระบบการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแบบ Axes นะครับ แบบ World แบบ Base แบบ Tool นะครับ Axes ก็คือการเคลื่อนที่หุ่นยนต์โดยหมุนทีละข้อต่อแกนก็คืออารมณ์หมายว่าเหมือนหมุนทีละแกนนั่นเองนะครับ แยกกัน แล้วก็แบบ World นั่นก็คือเคลื่อนที่หุ่นยนต์โดยใช้จุดอ้างอิงนะครับ เดินในแนวแกน x y z A B C นะครับ A B C นี่ก็คือเป็นมุมนะครับ แล้วก็ Base นะคือเคลื่อนที่หุ่นยนต์โดยใช้จุดอ้างอิง เดินตามระนาบของ base ที่บันทึกไว้ base ในที่นี้ก็หมายถึงโต๊ะเชื่อม โต๊ะใช้งาน หรือ conveyor นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็ tool ก็คือเคลื่อนที่หุ่นยนต์โดยใช้จุดอ้างอิง เดินตามระนาบของอุปกรณ์ที่มาติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นหัวเชื่อม ไม่ว่าจะเป็น vacuum ไม่ว่าจะเป็น gripper นะครับ เป็นต้นนะครับ เรามาเรียนรู้รูปแบบการเคลื่อนที่หุ่นยนต์แบบ Axes กันก็คือ มันจะมีหลักการการเคลื่อนที่ยังไงบ้างก็คือเคลื่อนที่โดยแบ่งแยกแต่ละแกนในการเคลื่อนที่นะครับ แกน เอ หนึ่ง ก็คือฐาน เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก นะครับ ในตัวอย่างที่นี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ หก แกนนะครับ การเคลื่อนที่ ปุ่ม jog หรือ Space Mouse ของ KUKA นะครับ ใช้สำหรับรูปแบบนี้ได้นะครับ สามารถปรับความเร็ว jog override ได้นะครับ แล้ว jog mode ทำได้ในโหมด ที หนึ่ง เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องกด Enabling Switch ในการใช้งานอยู่เสมอนะครับ ในการเคลื่อนที่ของ robot นะครับ ขั้นตอนการเคลื่อนที่ล่ะ มีขั้นตอนการ setting ยังไงนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลือกการเคลื่อนที่แบบ Axes โดยเลือกที่ Jog Key นะครับ เราก็เลือกที่ Axes นะครับจากนั้นปรับความเร็วที่ Jog Override นะครับ ตรงนี้แล้วก็ปรับความความเร็วในรูปแบบมือ Hand Override ก็ได้ หรือว่า Jog Override ปุ่มตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็กดปุ่ม Enabling Switch ที่ตำแหน่ง Center ค้างไว้นะครับ โดยเราสังเกตตรงรูป I ตัวนี้นะครับ จากสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือสถานะของ Servo Motor นั้นพร้อมทำงานนะครับ ของการทำงานของแต่ละแกนนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นหุ่นยนต์ หก แกนนะครับ เอ หนึ่ง ถึง เอ หก นะครับทำงาน หลังจากนั้นกดปุ่มบังคับการเคลื่อนที่ jog key ด้วยปุ่มบวกปุ่มลบนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงในหน้าจอ display ของ เอช เอ็ม ไอ ก็จะแสดงแกน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก นะครับ ปรากฏขึ้นมา ถ้าเรากดปุ่มที่ เอ หนึ่ง บวกนะครับ แกนหุ่นยนต์ก็จะหมุนไปทาง เอ หนึ่ง บวกนะครับ ถ้ากด เอ หนึ่ง ลบก็หุ่นยนต์ก็จะหมุนไปทาง เอ หนึ่ง ลบนะครับ ทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับ ต่อมานะครับ รูปแบบการเคลื่อนที่หุ่นยนต์แบบ World นะครับ หลักการเคลื่อนที่ในรูปแบบการเคลื่อนที่แบบ World นั้นคือ หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้โดยอ้างอิงแกนของการเคลื่อนที่รูปแบบ World ในกรณีแกนของหุ่นยนต์ทั้งหมดนะครับ ก็คืออ้างอิงจากจุด origin ของหุ่นยนต์นั่นนั่นแหละครับ ก็คือตามกฎมือขวาของของเรานะครับ ก็คือพิกัดแกน x y z นะครับ a b c นะครับ การเคลื่อนที่แบบมุมนะครับ ปุ่ม jog หรือ Space Mouse ของ KUKA นะครับ ใช้สำหรับรูปแบบนี้ได้นะครับ ก็เช่นกันนะครับ สามารถปรับความเร็วได้นะครับ jog override แล้วก็ jog mode นะครับ สามารถทำงานได้โหมด ที หนึ่ง เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องกด Enabling Switch เสมอนะครับ ในการเคลื่อนที่ของ robot แล้วก็ Space Mouse ขออธิบาย Space Mouse ก่อน Space Mouse นั้นช่วยให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นตัวเลือกสำหรับการบังคับหุ่นยนต์ในระบบการเคลื่อนที่แบบ World นะครับ จะง่ายนะครับในการควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ในระบบพิกัดได้ สอง วิธีก็คือ translational ก็คือเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตามทิศทางการวางแนวของระบบพิกัด x y z นะครับ แล้วก็ rotational เคลื่อนที่แบบหมุนตามทิศทางการวางแนวของระบบพิกัดมุม A B และ C นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ก็คือถ้าเป็น x y z ก็คือกดหุ่นยนต์ก็เคลื่อนที่ตามแนวแกน x ตามแนวแกน y ตามแนวแกน z นะครับ แต่ถ้าการเคลื่อนที่แบบเป็นมุมแบบหรือการเคลื่อนที่แบบหมุนล่ะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะครับ มุม A นะครับจะสัมพันธ์กับ Z นะครับ แล้วก็มุม B นะครับจะสัมพันธ์กับพิกัดแกน y นะครับ แล้วก็มุม C นะครับจะหมุนตามพิกัดแกน x นะครับ การเคลื่อนที่หุ่นยนต์โดยใช้งาน ซิกซ์ ดี Mouse นะครับ มันจะเป็นการใช้งานแบบไหนได้บ้างก็คือเหมือนที่ผมพูดพูดไปมี สอง วิธีก็คือ translational กับ rotational นะครับ ก็มีอยู่ สอง วิธีก็คือถ้าเรากด ซิกซ์ ดี Mouse ตรงนี้การเคลื่อนที่แบบ x y นะ x y z นะครับ ก็หุ่นยนต์ก็เคลื่อนที่ตามแนวระนาบกัน x y z แต่ถ้าเราใช้ ซิกซ์ ดี Mouse หมุน rotate นะครับ ก็ก็จะขึ้นอยู่ว่าเราจะให้หมุนตามความสัมพันธ์แกนไหนนะครับ x y z นะครับ การเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์โดยใช้ ซิกซ์ ดี Mouse นะครับ มีหลักการ setting ยังไงบ้างนะครับหนึ่งนะครับ เลือกตำแหน่งของผู้ใช้งานเปรียบเทียบกับตำแหน่งหุ่นยนต์โดยการกดเส้นโค้งที่ตำแหน่งหมายเลขหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเลือกตำแหน่งยืนของของเรานะครับ เทียบกับหุ่นยนต์นะครับ ตัวอย่างเช่นเรายืนอยู่หน้า robot นะครับ เราก็กดที่หน้า robot นะครับ ถ้าเรายืนอยู่ข้าง robot เราก็เลือกยืนอยู่ข้าง robot นะครับ เพื่อทำให้ robot นั้นทราบว่าผู้ใช้งานนั้น control จากตรงไหนของ robot นะครับ จุดพิกัดนะครับ ต่อมานะครับ เลือกรูปแบบการเคลื่อนที่แบบ World นะครับ ก็คือ jog key ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก World เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นปรับความเร็วที่ jog override นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับรูปแบบเมื่อกี้นะครับ ต่อมานะครับก็กดปุ่ม Enabling Switch ค้างไว้ที่ตำแหน่ง Center นะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนที่ของ robot นะครับ การเคลื่อนที่แบบ World นี้ก็คือมันจะมี สอง วิธีก็คือการเคลื่อนที่แบบ Space Mouse กับการเคลื่อนที่แบบ Jog Key นะครับ ผมขออธิบายในส่วนของ Space Mouse ก่อน ถ้าเราเคลื่อนที่แบบ Space Mouse นะครับ ถ้าเราจะเคลื่อนที่ในแนวแกนระนาบแกน X ก็คือเราจะต้องโยกตัว Space Mouse นี้ไปทาง ถ้าจะไปทางบวกนะครับ ให้โยกเข้าหาตัวนะครับ ให้เราจับด้านในหน่อยนะครับ แล้วก็โยกเข้าหาตัวก็จะเป็น x บวก ถ้าโยกกลับก็จะเป็น x ลบนะครับ แต่ถ้าเป็นแกน y ล่ะ เราก็จับด้านในหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ จับขอบด้านในนะครับสองข้างดึงออกมาก็จะเป็น y บวก แล้วก็จับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปทางนี้ก็จะเป็น y ลบการเคลื่อนที่ในแนวระนาบนะครับ แต่ถ้าเป็นแกน z นะครับ เราก็จับด้านบนกับด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นยกขึ้นนะครับ ก็จะเป็น z บวก แต่ถ้าเป็นกดลงก็จะเป็น z ลบนะครับ และที่ทางการหมุนล่ะครับ เราจะหมุนได้ยังไงนะครับ รูปแบบการหมุนตามแนวระนาบแกน x y z นะครับ เรามาเริ่มที่แกน z ก่อนนะครับ ถ้าเราจับมุมนี้กับมุมนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปทางนี้ จะเป็นหมุนตามมุม A บวกนะครับ แต่ถ้าเราหมุนหมุนกลับมาก็จะเป็นเป็น A ลบนะครับ แต่ถ้าเป็นแกน y ล่ะ แกน y ให้เราจับตรงนี้กับข้างล่างนะครับ ให้หมุน ถ้าหมุนหมุนมาทางนี้นะครับ จะเป็น B บวกนะครับ แต่ถ้าหมุนกลับจะเป็น B ลบนะครับ หลังจากนั้นแนวแกน x นะครับ ก็ให้จับมุมนี้กับมุมนี้นะครับ ถ้าหมุน ถ้าหมุนขึ้นแบบนี้นะครับ หมุนขึ้นแบบนี้จะเป็น x บวกนะครับ แต่ถ้าหมุนลงแบบนี้ก็จะเป็น x ลบนะครับ ผู้ใช้งานบางคนอาจจะเข้าใจยากนะครับ ผมแนะนำให้ใช้งานในในรูปแบบของ Jog Key ก่อนนะครับ ถ้าใช้งานของ Jog Key ท่านอาจจะมองภาพออกง่ายกว่านี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นรูปแบบ World นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น x y z นะครับ แล้วก็ a b c ความสัมพันธ์ก็จะเหมือนนี่ครับ ความสัมพันธ์ในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตการใช้งานการเคลื่อนที่โดยใช้ Space Mouse แล้วก็ Jog Key นะครับ ในรูปแบบการเคลื่อนที่แบบ Axis แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ World นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
โอเคครับ ต่อมานะครับนี้จะเป็นการสาธิตนะครับในการเคลื่อนที่รูปแบบของหุ่นยนต์ในการใช้รูปแบบการเคลื่อนที่แบบ Axes แล้วก็รูปแบบ World นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการเคลื่อนที่แบบ Axes อ่ะเราต้องกดอะไรบ้างนะครับ ก็กดที่มุมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น Axes นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดปุ่ม Enabling Switch นะครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับว่าจะขึ้นเป็นสีเขียว แล้วก็แสดงแถบการเคลื่อนที่ของแต่ละแกนนะครับ หลังจากนั้นให้เรา move ของแต่ละแกนนะครับ ตอนนี้ผมจะ move ที่แกนอ่าแกน เอ หนึ่ง นะครับก็คือฐานของ robot นะครับถ้าผม move เป็นทางบวกครับเราก็หมุนไปทางบวกนะครับ ลบ มาทางลบนะครับ ถ้าเป็น เอ สอง นะครับ เอ สอง กันนะครับเอามา center ก่อน แล้วต่อไปแกน เอ สอง ล่ะ ถ้าผมบวกอ่ะ นี่ ลบ สามแกนที่สาม แกนที่สี่ ครับ แกนที่ห้า ครับแล้วก็แกนที่หกนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเราสามารถปรับจากตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นปุ่ม ปรับจากตรงนี้ก็ได้เป็น Hand Override นะครับหรือว่าเป็นตรงนี้นะครับ Jog Override นะครับปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ สังเกตเอาหรือว่าเราถนัดในการเลื่อน ก็แล้วแต่นะครับต่อมานะครับผมจะสาธิตในการใช้ Shift Pendant ของ KUKA Smart Pad นะครับในในการใช้ Space Mouse นะครับก็คือ ซิก ดี Mouse ตัวนี้นะครับในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับเราจะเซตอะไรบ้างเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับ ซึบ เปลี่ยนเป็น World นะครับ การเคลื่อนที่ x y z นะครับทีนี้ผมจะสาธิตเป็นอ่าเป็นของ Jog Key ก่อนนะครับเราก็กด Enabling Switch เหมือนเดิมเลือกความเร็วนะครับ แล้วก็นี่เราก็ขยับนะครับตามพิกัดของ World นะครับของหุ่นยนต์แกน x นะครับสังเกตได้จากหุ่นยนต์นะครับ แกน x ก็พุ่งมาข้างหน้านะครับ แกน y ไปด้านข้างนะครับ แล้วแกน z ถ้าบวกนะครับก็จะขึ้น z ลบก็จะลงนะครับ แต่ถ้าเป็น ซิก ดี Mouse นะครับ ซิก ดี Mouse เราสามารถเลือก การเคลื่อนที่นะครับหรือการจุดยืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้า robot นะครับผมจะเลือกเป็นหน้า robot หลังจากนั้นนะครับเลือกตรงนี้นะครับเป็น World นะครับ เป็น World หลังจากนั้นเราก็กด Enabling Switch เหมือนกันนะครับให้ไปขึ้นสถานะสีเขียวจากนั้นผมจะอ่าเคลื่อนที่เป็นแกนอ่า x บวกนะครับแล้วด้าน x บวกก็จับสองข้างนี้นะครับด้านในแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ บวกไปมาข้างหน้า ครับแต่ว่าถ้าจะเป็น x ลบก็จับเหมือนเดิมครับ ก็โยกไปข้างข้างหลังนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็น แกน y นะครับแกน y ถ้าเป็น y บวกจะไปทางไหนนะครับ y บวกผมก็ดึงครับ ดึงออกมานะครับจากแบบนี้แล้วดึงออกมา แล้วก็กดเข้าหาตัวก็จะเป็น y ลบนะครับ ต่อไปแกน z นะครับก็จับข้างในมันเหมือนกันนะครับแล้วก็ยกจากด้านล่างขึ้นเข้ามานะครับยกขึ้นข้างบนก็จะเป็น z บวกนะครับ ถ้ากดจุดจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลงไปก็จะเป็น z ลบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจุดหมุนนะครับของแกนนะครับหรือ A B C นะครับเราจะเลือกได้จากตรงไหนนะครับเราเอาอันดับแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับจุดหมุนของแกน x นะครับจับตรงปลายนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าบิดลงไปแบบนี้ ครับจะเป็นจุดหมุนของแกน x นะครับ ต่อมาจุดหมุนของแกน y นะครับจับตรงไหนนะครับ จับแบบนี้เหมือนกันแล้วก็บิดแบบนี้นะครับ นี่คือจุดหมุนของแกน y ครับ หมุนตามแกน y แล้วก็แกน z นะครับทำยังไงนะครับแกน z นะครับจับแบบนี้เหมือนกันแต่โยกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ โยกไปแบบนี้ ครับ นี่นะครับ แกน Z นะครับ ครับโดยส่วนรวมนะครับการเคลื่อนที่ผมจะสาธิตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ moving ใน ในส่วนของการใช้ tool และเบรกนะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับครับ